สวัสดีค่ะ การปฏิบัติในช่วงเทศกาลกินเจ แล้วก็กินอย่างไรไม่ให้อ้วนนะคะ ในเทศกาลกินเจนั้นการปฏิบัติตนก็คืองดเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์ ไม่กินผักฉุน ผักที่มีกลิ่นแรงค่ะ งดอาหารรสจัดทุกชนิด เช่น หวานมาก เผ็ดมาก เปรี้ยวมาก และเค็มมากเป็นต้น รักษาศีลห้า รักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ รักษาอารมณ์ไม่ให้ขุ่นมัว ไม่พูดคำหยาบ ไม่โกหก ไม่พูดส่อเสียด หรือพูดเพ้อเจ้อ ไม่ดื่มสุราของมึนเมา ทำบุญทำทาน ไม่ฆ่าสัตว์ การแต่งกายนั้น ถ้าให้ดีก็นุ่งขาวห่มขาว สำหรับผู้ที่เคร่งครัดมากๆนะคะ ก็จะกินอาหารเจจากผู้ที่กินเจด้วยการเป็นผู้ประกอบอาหารค่ะ กินเจอย่างไรไม่ให้อ้วนและไม่ให้เสียสุขภาพนะคะ เลือกกินแป้งไม่ขัดขาว เช่น ธัญพืชต่างๆ หลีกเลี่ยงอาหารทอด เลือกกินผักหลากสีเพื่อให้ระบบขับถ่ายได้ดีขึ้นค่ะ เลี่ยงอาหารแปรรูป เช่น อาหารกระป๋อง เลี่ยงอาหารหมักดอง เป็นต้นค่ะ การกินเจนะคะ จะทำให้ร่างกายเราไม่มีสารพิษตกค้าง ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเรานั้นทำงานได้ดีขึ้น ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส แล้วก็ช่วยป้องกันโรครุนแรงที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ